มื้อนั้นก็สิมีนางเอกเก่ากลับคืนมาก็สิมีนางเอกใหม่มาเพิ่ม ก็สิมาปรากฏโตมื้อปิดวงนะครับ มีพระเอกเก่าพระเอกใหม่มาปรากฏโตแล้วก็ บางส่วนก็สิรอ มาเปิดวงเลยนะครับ แต่ว่าก็สิมีส่วนหนึ่งที่สิมาเปิดโตก่อนในช่วงมื้อปิดฤดูกาล รับคนบ่ได้ง่ายคือเก่าแล้ว ปีหน้าปีสิมา ปีหน้าปีสิฮื้อ ก็สิคัดเอาคนที่พร้อมอีหลี จัดที่วัดเหมือนทุกปีติจ่าพอแม่นครับอยู่วัดครับผมแล้วก็ วันนั้นนะครับก็จะมี จอ LED ประมาณ200ตารางเมตรนะครับ บนเวทีใจเกินร้อยนะครับภายในบริเวณงานครับ ก็จะเป็นงานแสดงแสงสีเสียง ชุดใหญ่ ที่เราไม่เคยทำมาก่อน เวทีก็จะไม่มีฉากนะครับแต่ทุกคนต้องมาดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะไลฟ์อัปเดตอยู่เรื่อยๆพอดีมือ อื่นก็แสดงอยู่ในเมืองอุดรเนาะอยู่สามพร้าววันที่22กับมืออื่นเนี่ย22อยู่สามพร้าว23 24 25หยุดเพื่อเตรียมปิดวงเนี่ยก็สิตั้งเวทีตั้งแต่23เลยนะครับ ผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งครับ บอสบอยมีหนวดระวังลูกไม่ให้หอมนะครับครับผม บ่เป็นหยังครับแต่ผมคือสิบ่โกนดอกเพราะว่าผมโกนแล้วมันบ่คือ ผมโกนหนวดแล้วมันบ่คือแหม แม่จ๋า บ่ให้หอมเฮาก็เบิ่งอยู่ห่างๆก็ได้ดอก ก็ลูกเฮาคือเก่า มื้อนี้ก็บ่ได้เจอลูกเลยเพิ่นไปกับยายไป ซ้ำสูงนะครับ ผมก็นอนตื่น บ่าย 4 โมง ปิดวงทีมไหลแม่นทีมบ่จ้าเปิดเบิ่งบ่ได้ ทีมไหลทีมเบาผู้ไทยครับผม ซื้อบัตรครับกดลิงก์ที่ปักหมุดครับคุณแม่คำเบา
ประเภท 150แก่กองทุน หมอลำสุดใหม่หอมน้ำผึ้งโพลีก็เส้น10 บาท ผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพิ่มพลังเส้นผมให้บอสแคร์ดูแล ฝากผลิตภัณฑ์บอสแคร์ นะครับพี่น้องไม่ต้องเสียไปผลิตภัณฑ์
ก็จะมีวิธีหนึ่ง นะครับก็ถ้าใครติดตามเพจ
บาท ครับผมไม่ว่าจะเป็น
คณะหมอลำใจเกินร้อยเพจบอยสิริชัยหรือเฟซบอยเนี่ย
ยาสระผมครีมนวด ของแม่ยาสีฟัน
ผมก็จะปักหมุดไว้เรื่อยๆแหละ
นะครับหรือพี่น้องจะได้ครีมอาบน้ำพี่น้องพี่น้องแอร์แกลเลอรี่
ปักหมุดให้คนเข้ากลุ่ม อันนั้นก็สามารถเข้าได้ยัง
นะครับหรือจะเป็นที่ยุ้ง
บ่ได้เข้ากลุ่มเลยเข้าแม
บอสแคร์
่
มีแหวนรอบหัวใจพี่น้องและพี่น้องมีหมอแคนแฟนลำเสียงทรงเสียงยาวครับเดินพี่เดินน้องเข้าสู่สถานลานเพลินแห่งนี้นะครับ3 ทุ่มตรงโดยประมาณครับบอกความสุขความเทิงพี่น้องแฟนเพลงแฟนลำพี่น้อง นะครับอำเภอกุมภาวะพี่น้องอุดรธานีครับขึ้นมานี่ครับ
สวัสดีครับบอสครับผมพี่โมนสวัสดีครับ เมื่อไหร่โซเดินค้นเข่ากลุ่มขายบัตรซอยกันครับ ปีนี้ปิดวงไม่ได้ไปแต่ซื้อกลุ่มปิดแล้วจ้าขอบพระคุณพี่แบงค์เบลนะครับผมซื้อ ครับผมพี่สมชาติบอกว่าหน้าเนียนมากครับคุณลูกครับผมแม่อยากซื้อบัตรเขากลุ่มแม่เฮ็ดบ่เป็นให้พี่ที่ทำงานให้วันจันทร์นะลูกบอยลูกแอนได้ครับ คือทอเต้าแฝดจ้า ไปเบิ่งในช่องของยายด้วยครับพอช่วงนี้เพิ่นอยู่กับยายมื้อนี้ก็ไลฟ์สดอยู่